ชวาสวัสดีค่ะ ปุยปุยค่ะ ปุยปุยคนงามบางใหญ่ by เดคุสึมอเตอร์นะคะ หรือว่าปุยปุยรถมือสองบางใหญ่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครที่รู้หรือว่าเป็นแฟนคลับปุ้ยก็จะรู้ว่าปุ้ยอ่ะจะชอบขายรถกระบะ และรถกระบะของปุ้ยนะคะ มีเยอะมากๆ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีที่แบบว่ากำลังบิ้วงานอยู่ แล้วก็ยังมีด้านหลังอีก แต่คันนี้นะคะ ปุ้ยขอมารีวิวคันนี้เลยค่ะ 9กไก่ยอหญิง 1443 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Revo ค่ะ 2.4E Prerunner เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคันนี้นะคะ ปุ้ยนะบอกก่อนนะออกห้างคันนี้นะ 800,000 กว่า 859,000 อ่ะเอาสิแต่ปุ้ยขายนะ ปุ้ยบอกราคาขายเลยแล้วกัน อยู่แค่ 649,000 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคะรถนะคะ ปี 19 20 21 22 23 4 ปีนะคะ หายไป 200,000 เลย 210,000 บาท ก็แบบว่าหายไปปีละประมาณ 50,000 ก็หายไปไม่เยอะหรอก แต่มันก็คุ้มนะ ถ้าจะซื้อรถมือหนึ่งนะรถมือหนึ่งเข้าใจแหละ แต่ถ้ามือสองที่แต่ยังคุณภาพดีจะไปซื้อมือหนึ่งทำไมใช่ปะก็ซื้อมือสองดีกว่า ผ่อนเบาๆ ฟรีดาวน์ได้เลย ยอดจากของปุ้ยนะคะถล่มทลายนะคะ ผ่อนแค่ 11,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ของปุ้ยก่อนนะ ตัวนี้นะสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินก็จะเป็นรุ่นค่อนข้างที่แบบว่าขายดีเพราะว่ามันหาง่ายเอางี้ดีกว่านะ ยางนะคะก็เป็นปี 19 แหละยางติดรถมาเลยนะคะ แต่ก็ยังถือว่าดอกยางยังพอขับได้อยู่ ตามหลักแล้วเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นลูกค้าจะบอกขอปุ้ยเปลี่ยนยางสี่เส้นปุ้ยก็จัดให้ค่ะ อยู่ที่มี margin เพราะว่าตอนนี้นะคะปุ้ยมี margin 18,000 บาท จะนำเป็นส่วนลดหรือว่าจะเอามาทำเป็นอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆคะตัวนี้ตัว E ก็จะมีอันเนี้ยอ่ะตรงนี้ก็จะมีไฟมาให้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ เป็นกุญแจรีโมทคอนโทรลทั่วไปค่ะ ดูด้านหลังก่อนเลย รถปี 19 นะคะ ตัว E คันนี้ ขอรีวิวแบบว่าง่ายๆแล้วกันนะคะ ไม่ต้องลงลึกหรอก เพราะว่าจริงๆ เพื่อนๆที่หารถอยู่ก็น่าจะพอรู้สเปคของรถนี้อยู่แล้วล่ะ ว่ามันประมาณไหน ตัว E เนี่ยราคาถูกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีกล้องนั่นเอง ราคามันก็เลยอาจจะยังเบาๆอยู่ แต่ถ้าจะมีกล้องนะคะ รุ่นนี้ต้องเป็นตัว E Plus ค่ะ ถ้าเป็นตัว E Plus นะคะ ราคาก็จะแพงกว่าเดิมอีกประมาณสัก 30,000 ได้ค่ะเพื่อนๆคะแต่คันนี้รีวิวตัวนี้นะ ไม่มีกล้องนะ มาเลยนี่คือด้านในของเขานะคะ ด้านในนะคะของตัวนี้ ใหม่เนอะ ต้องบอกเลยอ่ะรถของ Exclusive นะใหม่จริงๆค่ะ มา เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ได้กำมะหยี่นะ เป็นเบาะผ้า ทั่วไปแหละอะ ความสะอาด โครงสร้างนะของปุ้ยนะคะการันตีอยู่แล้วค่ะ 100% นะคะว่าไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้ตรงนี้ปุ้ยรับประกัน 100% ค่ะเพราะปุ้ยจะมีเอกสารสคบนะคะของสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคแนบให้เพื่อนๆไปด้วย ในส่วนของโครงสร้างนะคะปุ้ยจะมีการตรวจสอบ full inspection นะอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จะมีเอกสาร certificate ให้เพื่อนๆด้วยปุ้ยอาจจะไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูนะ น่าจะมีคลิปเต็มโดยละเอียดอีกคลิปหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ ที่สำหรับการตรวจสอบรถของแต่ละคันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยลองสตาร์ทให้ดูก่อน นี่เลยนะคะ ตัวนี้ปี 19 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 145,259 กิโลเมตรค่ะ ภายในของเขานะคะ ขอรีแอร์นิดนึง ปิดเลยร้อนๆแบบนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้โห รับประกันหลังการขายนะคะ ถึง 1 ปี หรือว่า 20,000 กิโลเมตรเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์และระบบเกียร์นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อที่ไหนนะคะ ก็สามารถเข้าสู่บริการนั้นๆได้เลยนะคะ ทางเราการันตีค่ะ อย่าลืมนะคะรถคันนี้ของปุ้ยนะคะ ขายอยู่ที่ 649,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้ ฟรีจัดได้ ฟรีโอนได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทเท่านั้นค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกเงื่อนไข ถ้ากรณีลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดเครดิตนะคะ แต่ถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรือว่าลูกค้าติดเครดิตนะคะ เดี๋ยวมาคุยเป็นเคสๆละกัน ก็อาจจะต้องใช้เงินดาวน์สู้นิดหน่อยละกัน เอางี้ละกัน ไปที่ไหนนะคะ ว่ายากว่ายากไม่ผ่านนะ โอ้ไปทำมาหลายที่แล้ว ให้มาที่ปุ้ยเลย เพราะว่าโชว์รูมของปุ้ยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ถึง 14 ไฟแนนซ์ด้วยกันเลย อาจจะต้องมีสักที่แหละที่มันทำได้นะ แต่เพื่อนๆเนี่ยที่พวกติดแท็กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมา เพิ่งจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตติดแท็กก็แล้วแต่เนี่ยมาทางเราเลย เพราะว่าปุ้ยมั่นใจเลยว่าตัวปุ้ยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการไฟแนนซ์มากๆ การรีวิวรถอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าเรื่องไฟแนนซ์ไม่ถือว่าปุ้ยก็เป็นคนที่แบบโคตรแม่นนะเอางี้ละกันช่วยเหลือเพื่อนๆได้แน่นอน เดี๋ยวมีรีวิวขึ้นมาตุบตับตุบตับเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจนะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปเลย แล้วเดี๋ยวปุ้ยได้ละค่ะ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้รีวิวรถคันนี้เบาๆแค่นี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปหน้าจะมีรถอะไรมารีวิวแบบ real ๆไทยบ้านไทยบ้านอีกก็ติดตามชมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ